พี่อายุเท่าไหร่
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกเห็นไหมพี่ออกกำลังกายทุกวันทำยังไง
ค่ะทุกวัน
แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ใช่ค่ะแล้วก็ทำหน้าเป็นล็อกสองค่ะเอ่อหน้าทำมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ
facelock อ๋อครับ
แล้วก็ตาสิบวันเองค่ะ คุณหมอเคยพูดว่าใบหน้าของคนเนี่ยเฉือนเฉือนเนื้อของเขาเนี่ยจะต้องระวังมาก จะต้องเหมือนเหมือนเฉือนเนื้อตัวเองนั่นเองอ่ะ
การหากินบนเลือดเนื้อของมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งบุญและบาปนะครับ
อืม
มันพลิกนิดเดียวเราเดินอยู่บนระหว่างสวรรค์กับนรกนะครับเราทำด้วยความตั้งใจดีตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะดูแลเขาดุจญาติดูแลเขาอย่างกับพ่อกับแม่เราดูแลเขาเหมือนกับที่เขาเป็นสายสัมพันธ์กับเราเนี่ย แล้วเวลาเขาหายเนี่ยมันบุญมันมาเองเนาะ อายุห้าสิบหกสิบเนี่ยทำไมเราต้องสวยความสวยในอายุห้าสิบสิบเนื่องจากว่ามันมันพ้นวัยมันผ่านวัยทองไปแล้ว
ค่ะ
นะทีนี้พอวัยทองพ้นไปแล้วเนี่ย ผิวพรรณมันจะเสื่อมไปเองนะครับ ผิวพรรณเสื่อมเสื่อมยังไงหนึ่ง นะครับมันจะตกนะครับตกตามแรงโน้มถ่วงผิวพรรณในวัยทองเนี่ยมันมันจะบางลงนะครับแล้วในเนื้อเยื่อของมันเนี่ยพวกอีลาสตินหรือพวก คอลลาเจน นะเป็นคอลลาเจน type หนึ่ง type สองหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเสื่อมไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ่อเราไม่อยากเรียกผู้สูงอายุเนาะพี่อายุเท่าไหร่
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกเห็นไหมหกสิบหกเนี่ย ยังแข็งแรงขนาดนี้เลยอ่ะดูดูรูปร่างพี่เขาที่หลังหลังนะครับเราให้ดูหลังตรงเนี่ยเนี่ยคอคือเนี่ยเนื้อตัวแน่นหมดเลยพี่ออกกำลังกายเลยครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ออกกำลังกายทุกวันนะขอขออนุญาตนะครับพี่เนี่ยคอคือเนี่ยไหลเลยกล้ามเนื้อเต็มหมดเลยนะอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราปรารถนาอยากจะให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายแล้วก็สร้าง มวลกล้ามเนื้อต้องระวังนะครับมวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยเมื่ออายุหกเจ็ดสิบเนี่ย มันจะหายไปนะพี่นะ
อืม
ถึงวันวันหนึ่งเนี่ยมันจะฝ่อไปเอง
อ๋อ
แล้วมันฝ่อลงไปทุกๆปีบางปีเนี่ยมันทรุดไปเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะกล้ามเนื้อมันสลายตัวไปเราเรียกว่า sarcopenia sarcopenia ก็คือ คนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่ว่าคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ได้โปรตีนเพียงพอ มันก็จะอยู่ทรงอย่างพี่นี่แหละนะเนี่ยพี่ลองโทษนะครับเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ๋อ โอ้ยหนึ่งเก้า
เบ่งกล้ามได้ไหมเนี่ยเบ่งกล้ามโชว์ทีเนี่ยเนี่ยพี่ออกกำลังกายทุกวันทำยังไง
มันไม่เห็นเลย ค่ะทุกวัน
เนี่ยดูดิเห็นไหมกล้ามเนื้อยังดีอย่างเงี้ยไม่มี
คือ
sarcopenia แน่นอน
คือ air walk ค่ะ
นะครับ
air walk หนึ่งชั่วโมง
air walk หนึ่งชั่วโมง
ใช่
เหงื่อเหงื่อสะพรั่งทั้งตั่ว
ใช ใช่ค่ะหลังจากครึ่งชั่วโมงก็เหงื่อละ
เหงื่อเลย
ค่ะเหงื่อเลย
เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าอันนี้คือของจริงนะเราไม่ได้พูดทฤษฎีเราพูดของจริงว่าตัวจริงเป็นอย่างนี้ทีนี้ในคุณพี่เขาก็ <coughs> มาปรึกษาผม
ครั้งแรกเนี่ยที่ประเด็นที่จะมาทำเนี่ยคือเรื่องตานะคะเรื่องความสวยเนี่ยคือผลพลอยได้จริงๆนะคะคือตาเนี่ยตกเพราะว่าเวลาขับรถเนี่ย อยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องขับรถ
อืม อ้าวพี่อยู่ที่ไหน
อยู่อเมริกา
เอาเหรอ
ค่ะก็
ผมนึกว่าอยู่ลพบุรี
ต่างจังหวัดเลย
อ่าโอเค
ก็คือคือคือสังเกตตัวเองว่า ทำไมเนี่ยมีคนขับแล้วมาเบียดเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตาเรานี่เองซึ่งเอ่อไม่ได้ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้สังเกตตัวเองพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆใช่ไหมคะแล้วมีความไม่ความมั่นใจมันก็
อืม
เอ่อไม่มีละ self-confidence เราไม่มีละเอ่อส่วนมากจะทำงานกับ iPhone iPad ก็ปวดตาเร็ว
โอ้พี่พี่ขอโทษเลยพี่ทำอาชีพอะไร
แต่ก่อนทำเอ่อ accountant ค่ะเป็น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 
โอ้เป็นนักบัญชีเนาะ
นักบัญชีค่ะที่ต่างประเทศ
ผมก็ก็คือพูดง่ายๆต้องใช้ iPad ตลอด
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ก็เลยหาใน YouTube
อืม
คือต้องมีความที่มั่นใจจริงๆว่าต้องเอาเอ่อคุณหมอชั้นหนึ่ง
อืม
มีชื่อเสียงเพราะนั้นหน้าเราเนี่ยถ้าทำพลาดไปเนี่ยคือมันพลาดทั้งชีวิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลย
อืม อืมครับ
search ประมาณปีครึ่ง
โอ้ครับ
ก็มา search ก็สองสามแห่งแต่ว่ามาติดใจคุณหมอ
อืมเพราะที่นี่ที่นี่
อ่าเพราะว่ารีวิวหนึ่งแล้วก็ติดใจเรื่องอ่าที่คุณหมอได้ได้พูด ออกออก YouTube ว่า ในในสิ่งที่คุณหมอประทับใจคือความกตัญญูของคุณหมออันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ
อ๋อสาธุขอบคุณครับอันนี้ก็เป็นเอ่อสิ่งที่เราเราจะต้องมีประจำใจทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็ตอบแทนกตัญญูกับ อาจารย์หมอของคุณหมอ
ครับครูบาอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความกตัญญูเนี่ยแน่นอนจะจะเป็นคนที่จริงใจที่ดูแลคนไข้เหมือนญาติพี่น้อง คือไม่ได้ทำเพื่อ
อืม
business แต่ทำเพื่อให้คือคือคุณหมอเคยพูดว่าใบหน้าของคนเนี่ยเฉือนเฉือนเนื้อของเขาเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยจะต้อง
อืม
ระวังมากจะต้องเหมือนเหมือนเฉือนเนื้อตัวเองนั่นเองอะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณหมอได้พูดออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ฝีมือคุณหมอที่ออกมาจาก YouTube แล้วรีวิวเนี่ยก็เป็นอีกประทับใจหนึ่งคือคือส่วนในเคสของพี่เนี่ยนะคะ
อืมครับครับ
ว่า มาทำเพราะตาอยากให้ทำให้ตาเหมือนเดิมคือมองเหมือนเดิมแต่สิ่งพลอยได้ที่พี่ได้มาเนี่ยก็คือหน้าตึงเนี่ยค่ะ
อืม อืม
แต่ละคนก็จุดประสงค์ไม่เหมือนกัน
ครับคือผมอธิบายเพิ่มเติมเนาะก็คือพี่เขาหนังตามันตกอะนะแล้วเวลามันมองอะไรข้างๆมันจะมันจะถูกบัง
ใช่ใช่
แต่นี่ไอการที่มันตกมันไม่ได้ตกแค่หนังตามันตกทั้งหน้านะครับเราก็เลยให้ทีมงานเนี่ยทีมแพทย์ทีมแพทย์เราก็จะเป็นพวกอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับจากจุฬาก็มีศิริราชก็มีผมอยู่ศิริราช รามา มีหลายแห่งเป็นเป็นอาจารย์ตัวจริงก็มาช่วยกันทำให้พี่เนาะ
ค่ะ
ผมก็มาช่วยทำให้พี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเราก็ปรึกษาแล้วมันต้องแก้ไข ด้านข้างเอาเอารอยไปซ่อนให้หมดส่วนที่ตาจะได้ทำแผลเล็กๆเพราะฉะนั้นที่ตาเนี่ยเราก็แผลเนี่ยไม่ได้แผลใหญ่นะเนี่ยเนี่ยมันไม่ได้ตัดหนังยาวมันเนี่ยเนี่ยแผลมี มีแค่สองเซนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุเราไม่ไม่ตัดหนังอะไม่ตัดมันเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ เราก็ต้องยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นไปหมดแล้วนะเนี่ยมันไม่ไปแล้วมันตึงหมดแล้วนะครับแล้วก็เราก็เจาะเข้าไปนิดเดียวเราก็ให้จักษุแพทย์เข้ามาแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยเนาะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่ทำเนี่ยเราจะมีทีมแพทย์ จักษุ ส่วนทำหน้าก็จะเป็นทีมแพทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้าเพราะฉะนั้นงานออกมาเนี่ยมันจะ perfect นี่พี่ทำมาได้กี่วันเนาะ
เอ่อหน้านี่เอ่อสองวีคค่ะ
สองอาทิตย์
แต่ตานี่เอ่อสิบวัน
สิบวันนะ
จำไม่ได้นะคะประมาณนี้
เอ อ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้บริโภคทั้งหลายนะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันสำคัญเพราะ
นิดนึงนะคะอาจารย์นิดนึงค่ะ
เออ ครับ
คือคุณคือจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเรียกว่าคนไข้เพราะว่าคุณหมอ
มาเรียกผู้สูงอายุเนาะ
ไม่ไม่ค่ะคนไข้ไม่ใช่ลูกค้าเพราะว่าถ้าใช้คำว่าลูกค้าเนี่ยก็คือ business ผิดเลยเพราะฉะนั้นคือคนไข้
อย่าเรียกลูกค้า ผิดเลย บิสเลยผิดเลยเอาโอเค เอาจำไว้นะต่อไปเราจะไม่เรียกลูกค้าเออว่าเขาเป็นคนไข้เพราะเราเราทำแล้วเขาเลือดออก
ค่ะ จริงๆค่ะอันนี้ค่ะ ใช่ ใช่
คือเมื่อกี้ผมขยายประโยคพี่นิดนึงการหากินบนเลือดเนื้อของมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งบุญและบาปนะครับ
อืม
มันพลิกนิดเดียวเราเดินอยู่บนระหว่างสวรรค์กับนรกนะครับเราทำด้วยความตั้งใจดีตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะดูแลเขาดุจญาติดูแลเขาอย่างกับพ่อกับแม่เราดูแลเขาเหมือนกับที่เขาเป็นสายสัมพันธ์กับเราเนี่ย แล้วเวลาเขาหายเนี่ยมันบุญมันมาเองเนาะ แต่ถ้าเราจะ หากินบนเลือดเนื้อโดยที่เราไม่ได้ฝึกฝีมือมาไม่มีประสบการณ์ไม่เคยเทรนไม่เคย เอ่อเรียนรู้จากรุ่นพี่ไม่ไม่ได้เรียนรู้อะไรมาถึงก็เอาเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าหากินบนเลือดเนื้อตกนรกทันทีที่นี่เราใช้ specialist หมดเลยนะครับก็เราฐานเดิมเราเป็นหมอ ตาหูเอ้ยเป็นหูคอจมูก แล้วหูคอจมูกเนี่ยทำศีรษะด้วยทำใบหน้าด้วยเรามีจักษุแพทย์ด้วยนะแล้วเราก็มี แพทย์ที่ไปต่อยอดอีกหลายสาขาที่อยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นฝากคุณหมอเชิญหน้าด้วยนะครับว่า วิชาการมันของไทยเนี่ยจะนำ ให้ต่างชาติมาใช้บริการเพื่อ นำเงินเข้าประเทศ
ธีรพร